สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดู น้ำในนานะครับ ก็หลังจากที่ฝนตกเมื่อวาน นะครับ ด้านหลังผมนะครับ เห็นไหมครับ มีน้ำอยู่ โอ้น้ำกำลังพอดีนะครับ น้ำกำลังพอดีข้าวกำลังเขียว หญ้านะครับ ด้านหลัง หญ้าก็มีนะครับ <laughs> ทำนาแต่ได้หญ้านะครับ ให้ดูน้ำในนานะครับ น้ำเยอะอยู่นะครับ น้ำเยอะอยู่ที่ตกตั้งแต่เมื่อวานนะครับ น้ำเยอะอยู่ นะครับ หลายๆคนก็วันนี้ก็ ใส่ปุ๋ยรอบสองกันนะครับ เดี๋ยว ผมก็น่าจะใส่เร็วๆนี้เหมือนกันนะครับ ก่อนที่ น้ำจะแห้งเหือดหายนะครับ ก็เป็นบรรยากาศในทุ่งนานะครับ ในทุ่งนา ดีใจครับที่มีน้ำในนามีน้ำ นี่ครับ อันนี้ข้าวแปลงที่สองนะครับ นี่แปลงที่สอง งามขึ้น นะครับกำลังพอดีใส่ปุ๋ยครั้งเดียวเองนะครับนี่รอครั้งที่สองต่อ โอ้ตะกแตนตัวใหญ่ๆ ก็เป็นบรรยากาศณท้องทุ่งนาบ้านเรา เวลานี้นะครับ สวยงามพระรามแปด ก็พอดี ไม่ได้ถืออุปกรณ์ถ่ายมานะครับ ทีแรกก็คิดว่าจะไม่ถ่ายให้ดู อดไม่ได้นะครับ อันนี้ แปลงที่สาม ข้าวดีอยู่นะครับ ปีนี้ นะครับ ข้าวดี นะครับ บิ่ง แปลงนี้นะครับแปลง นี้หญ้าไม่ค่อยมีนะครับ แปลงแรกหญ้าก็เยอะหน่อยนะครับ แปลงที่สองก็ มี นะครับ ก็ธรรมดานะครับ ทำนาก็ต้องมีหญ้าเป็นธรรมดา นี่ลงมาดู นะครับ อันนี้แปลงที่สามนะครับ นี่แปลงที่สาม นะครับ ก็ ข้าวมันก็ไม่สม่ำเสมอนะครับ เพราะว่ามันแล้งไปช่วงหนึ่งนะครับ มันไม่มีฝนอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ อย่างที่ท่านเห็น แต่ก็ดีหน่อยนะครับ ที่เมื่อวานฝนตกมาให้มีน้ำ โอ้เสียงธรรมชาติเสียงเขียด ได้ยินไหมครับ น่าจะได้ยินนะครับ พร้อมกับเสียงลม เพราะว่าวันนี้ไม่ได้เอาไมค์มานะครับ ก็ให้มาดูบรรยากาศในนานะครับ เขียวขจีทั้งทุ่งนะครับ มองไปตรงไหนก็เขียวนะครับ หลังจากที่ได้ฝน ข้าวได้ฝนนะครับ ก็เมื่อวานก็ถือว่าเป็นรอบในรอบปีมั้งนะครับ ที่ฝนตกนานพอสมควรแล้วก็ค่อนข้างแรงนะครับ ปกติที่อื่นตกนะครับ แต่แถวนี้ไม่ค่อยมีฝนให้ตกนะครับ นะครับ น้ำนะครับ น้ำมีอยู่นะครับ ใส่ปุ๋ยกำลังพอดีเลยนะครับ นี่ ใส่ปุ๋ยรอบสองนะครับ พรุ่งนี้น่าจะได้มาใส่นะครับ เพราะว่าวันนี้ติดภารกิจ แล้วก็ทางเมื่อช่วงเช้ามันค่อนข้างยากครับ เพราะว่าฝนเพิ่งตกใหม่ๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาดูข้าวในทุ่งนานะครับ ตามวิถีชุมชนเรานะครับ มองไปทางไหนก็เขียวขจีไปหมดนะครับ ขอบคุณนะครับ